ฉันรู้ว่าฉันขัดใจแกไม่ได้หรอกแต่ถ้าแกจะจริงจังกับนนท์เนี่ย แกต้องสัญญากับฉันก่อน ว่าแกจะพาเขาไปหาหมอ
ได้ค่ะ แต่ ขอเรียนสนิทกับเขามากกว่านี้ก่อนได้ไหมอ่ะ พี่แมวเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ ตั้งแต่แฟนเขาตายไปเขาก็อยู่คนเดียวมาตลอดสามปีเลยอะ ลินว่า ลินไม่ผิดหรอกนะที่ขึ้นมือไปช่วยเขาอะ
จ้ะ แม่คนเก่ง แม่มิสยูนิเวิร์สแม่พีชีพเพื่อชาติ คอยดูนะฉันจะสร้างอนุสาวรีย์ให้แก เวลาแกตายอ่ะ
พี่อ้อยพี่ชอตคะ ถึงลินจะพูดกับพี่แมวอย่างมั่นอกมั่นใจแบบนั้น แต่พอได้ลงสนามจริงๆการจะทำให้นนท์เปิดใจได้ มันไม่ง่ายเลยนะคะ การเอาชนะใจคนที่ยังไม่ลืมแฟนเก่ามันยาก แล้วยิ่งเป็นแฟนเก่าที่ตายไปแล้ว มันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก ดินต้องใช้ความพยายามอย่างหนักอยู่เป็นปี อะไรๆถึงค่อยๆดูเหมือนว่าจะดีขึ้น
และแล้วคุณจานนท์ของเราก็ มาอยู่บนโลกของพวกเราแล้ว
หลังจากที่ไปอยู่นอกโลกมาตั้งนาน เออ เฮ้ยหนึ่งปีนี่เร็วเหมือนกันนะ
กินไหมอยากกินแล้วอยากกินอยากกิน
เอาทุกคนเอาเซิร์ฟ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 
หนึ่งปีที่ผ่านมา นนท์มันดีขึ้นมากเลยเนาะ
ก็ลินบอกพี่แมวแล้วไงคะว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว
ไม่ใช่แค่นนท์หรอกแกเองก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะลิน
ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะ
ไม่จริงหรอกดูการแต่งตัวแกสิเมื่อก่อนนะแกดูสดใสกว่านี้เดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่รู้ แต่งตัวมืดๆดำๆดูไม่สดชื่นเลยอะ
ลินแค่อยากแต่งตามที่นนท์ชอบ ก็ ดีออกนะคะเรียบร้อยดีมินิมอล
อืม แกโอเคจริงเหรอลินที่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาขนาดเนี้ย
ลินโอเคนะคะ ก็ไม่อึดอัดอะไรนะ
เฮ้ยให้มันจริงเหอะ
อย่าทำหน้างั้นสิพี่แมว ลินมีความสุขดีค่ะ
อืม มีความสุขดีก็ดีแล้ว
เอาพี่แมว ลินว่า ลินจะคุยกับนนท์จริงจังแล้วนะ ที่ว่าถ้าผู้หญิงขอผู้ชายเป็นแฟนก่อนมันน่าเกลียดไหมอะ
หืม อ้าว แล้วที่ผ่านมา แกกับนนท์ยังไม่ได้คบกันหรอ
ลินก็รอมาตั้งนานแล้วว่านนท์ก็ไม่ขอสักทีอ่ะ ก็เลยว่าจะขอเองลอง
ที่หัวใจแหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน